เรื่องเด็กๆ ฟังดูแล้วก็หมายถึงเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็รู้ ใครๆก็เข้าใจ แต่เรื่องของเด็กๆอีกมากที่เรารู้แล้วแต่กลับมองข้ามไป คุณรู้หรือไม่ วันนี้อะไรกำลังเกิดขึ้นกับเด็กกว่า 15 ล้านคนในประเทศไทย ก่อนเด็กเกิดเรารู้ว่าการดูแลครรภ์เป็นสิ่งสำคัญที่จะเตรียมพร้อมให้เด็กเกิดอย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะเรื่องโภชนาการของแม่ แต่หญิงตั้งครรภ์เกือบครึ่งขาดสารไอโอดีน ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการพัฒนาสมองของลูกในท้อง เมื่อเด็กเกิดและเติบโตขึ้น รู้ไหมว่า 6 ปีแรกคือโอกาสทองของชีวิต เพราะสมองของเด็กจะพัฒนาได้มากที่สุดในช่วงนี้ พ่อแม่ สังคม และรัฐบาลต้องใส่ใจให้มาก ต้องลงทุนเพื่อพัฒนาเด็กในช่วงนี้ เพราะจะได้ผลคุ้มค่าที่สุด เริ่มแรกเด็กเกิดใหม่ต้องกินนมแม่ เพราะเป็นอาหารที่ดีที่สุดที่ไม่มีอะไรเทียบได้ แต่มีเด็กเพียง 12% เท่านั้นที่ได้กินนมแม่อย่างเดียวในช่วง 6 เดือนแรกของชีวิต นั่นทำให้เด็กขาดภูมิคุ้มกัน และเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ทั้งในวัยเด็กและเมื่อโตขึ้น นอกจากนี้เราพบว่ามีเด็กไทยสัดส่วนไม่ได้มาตรฐานในจำนวนที่น่ากลัวและกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ มีเด็กผอมจำนวนมากที่เดินอยู่กับเด็กอ้วนอีกเพียบ และมีเด็กเตี้ยแคระแกร็นกว่าเกณฑ์วิ่งตามมาในจำนวนไม่น้อย สาเหตุสำคัญเกิดจากการที่เด็กๆของเรามีพฤติกรรมการกินที่ไม่ถูกหลักโภชนาการอย่างต่อเนื่อง และถูกแวดล้อมไปด้วยอาหารที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เมื่อเด็กเข้าสู่วัยเรียน เรารู้ว่าเด็กไทยไปโรงเรียนกันมากขึ้น แต่พบว่าเด็กประถมที่มีอยู่เกือบ 100% นั้นมีถึง 20% ไม่ได้เรียนต่อในชั้นมัธยม ในขณะที่เด็กๆที่อยู่ในโรงเรียน แม้จะอ่านตำราท่องจำกันอย่างเคร่งเครียด แต่ผลสอบก็ยังมีคะแนนต่ำกว่าเด็กๆจากประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆ เพราะคุณภาพการศึกษายังต่ำกว่ามาตรฐาน จากวัยเด็กเข้าสู่วัยวาวุ่น วัยรุ่นเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองไปหมด เพราะฉะนั้นเราควรสร้างเขาให้มีทักษะชีวิต มีภูมิคุ้มกันอยากรู้เท่าทัน วันนี้บางคนมีกีฬา แต่บางคนก็มีปัญหาความรุนแรง บางคนมีดนตรี แต่บางคนก็มีปัญหายาเสพติด บางคนชอบขวนขวาย แต่บางคนก็ไม่วายหันหน้าหาการพนัน บางคนมีโลกทั้งใบอยู่ตรงหน้า แต่บางคนถูกปัญหาเกมออนไลน์รุมเร้า ซ้ำร้ายกว่านั้นทุกๆ 4 นาที กลับมีวัยรุ่นไทยคลอดลูก1คน อาจส่งผลให้แม่วัยใสเหล่านี้ไม่ได้เรียนต่อ หรือดูแลลูกที่เกิดมาได้ไม่ดีนัก เรามาดูเด็กกลุ่มอื่นกันบ้าง ประเทศไทยมีเด็กประสบปัญหาสังคมหรือด้อยโอกาสถึง 5 ล้านคน นั่นรวมถึงเด็กยากจน เด็กพิการ เด็กกำพร้าถูกทอดทิ้ง เด็กถูกกระทำ เด็กที่กระทำผิด เด็กต่างชาติ และเด็กไร้สัญชาติ เด็กเหล่านี้มักขาดโอกาสทางการศึกษา เข้าไม่ถึงบริการต่างๆของรัฐ และเสี่ยงต่ออันตราย และการถูกล่อลวง เด็กเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลและความช่วยเหลือเป็นพิเศษ และพวกเขาก็มีสิทธิเท่าเทียมกับเด็กคนอื่นๆ เมื่อเรื่องเด็กไม่ใช่เรื่องเล็ก เรื่องเด็กๆ เรารู้แต่ละเลย เรื่องใกล้ตัวที่เรารู้แต่ไม่ใส่ใจ มาร่วมกันสร้างสังคมที่เป็นมิตรต่อเด็ก ด้วยการมองเห็นความสำคัญของสิทธิของเด็ก แล้วมาร่วมลงมือทำอย่างใส่ใจ เรื่องเด็กๆ รู้แล้วอย่าละเลย เรื่องเด็กๆ รู้แล้วอย่านิ่งเฉย มาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสิทธิของเด็กและเดินหน้าต่อไป เพื่อสร้างสังคมที่เป็นมิตรต่อเด็กกันเถอะ